สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เนี่ยป้าใกล้ใกล้จะถึงบ้านวังเยี่ยมแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดินดูตลาดนัดอยู่ ตลาดนัดที่อากาศอำนวยพ่อแม่พี่น้อง หาซื้อต้นไม้พ่อแม่พี่น้องป้าออนมื้อนี้ป้าออนก็เหมาต้นไม้มาหลายเติบอยู่ เสียมาปลูกเนาะค่ะเนาะ ถึงแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องบ้านวังเยี่ยม ถึงแล้ว ถึงบ้านปู่ผ่องย่าพาแล้ว โอ้มื้อนี่คือแต่งตัวรอแฮะ
ก็
เฮ้อ
ว่ากูมือบ่รอ
โอ้ ยซุมื้อบ่รอปานนี่ได้เสือลายคือกินใจแฮะ กินใจ เอฟ ซี ขนาดเลย <laughs> เอาไปทางใดล่ะเจ๊ถาวรปะโธ นอนเล่นโทรศัพท์อยู่บัดนี้
นอน นอนพักผ่อนเบิ่งแต่ละคนเบิ่งแต่
บ่ โอ้
เบิ่งยูทูบ
บ่ ผู้เทื่อคือบ่เคยจับโทรศัพท์ซะดอกมื้อนี้เป็นจังใด
ว่ามื้อนี้ว่าง
เบิ่งอีหยัง
มื้อนี้ว่าง
มื้อนี้เบิ่งอีหยังเจ๊ โอ้ เบิ่งผัก เอาขนาดเนาะเบิ่งหน้าแต่ละคนนี่ <laughs>
เฮ็ดหยังไปกินกับ
กลับไปแล้วพวกนั้นกลับไป
ไปใส่
ตัดใบตอง
แล้ว
ไปตัดไปตองอ๋อมื้อนี้วันพระเนาะ ตัดที่ใส่ละเจ๊
ยังมาบ่
น้ำมือบัง
บ่
ไอ้
โอ้พากันพักผ่อนแต่ละคน
ตอง
ซื้อปลาส้มมาแล้วมาฝากบ่มีหยังเจ๊
อืม
ปลาส้มอากาศอำนวย นี่พ่อแม่พี่น้องเลาะตลาดก็ได้เนี่ยนะส้มปลาส้มปลาโด
นี่พักอันนี้
แล้วก็เนื้อพ่อแม่พี่น้องเนื้อ
เสริมกับไอ้พักแห้ว
เนื้อวัวอันนี้กับเนื้อปลาเนื้อปลา เนื้อปลาตองพ่อแม่พี่น้อง
ปลูกยังไม่ก็ตาย
เนื้อปลาตองนะคะเนาะ ผักกาดค่ะพ่อแม่พี่น้องผักกาด
เพราะขี้เสริมเนี่ยถ้าเป็นประจำเดือนจะไปปลูกเด้อตายเน่า
ไป ไปเสือเสือเสือยังเกาะเสือใหญ่ไป
เสื้อใหญ่
เออไปช่วยหน่อยช่วยเอาสายยางไปใส่กับไอ้ก๊อกก๊อกก๊อก
มาเอา ไฟสามล้อมา
อยู่ที่นาอยู่ที่นา นี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง
ไปต่อสายยางให้เราก่อน
ป้าออนก็ได้เหมาต้นพริกมาเด้อเขาขายมันถูกดีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยอดซื้อบ่ได้เนาะ
ต้นมะเขือ
เบิ้งพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะเพิ่นเพาะเนี่ยนะ
ก็เฮ็ดเกษตรอยู่นี่ดีแล้วบ่ต้องไปดอกกรุงเทพนั่นน่ะ
นี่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  สิบบาทพ่อแม่พี่น้องป้าออนก็เลยซื้อมาร้อยร้อย ร้อยบาทเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็แถมให้สิบสองพอเด้นาย
อืม
เพิ่นแถมให้สิบสองเนี่ยเพิ่นแถมให้สองเนาะ
พริกล้อบ่หรือพริกหยัง
เนี่ย บักพริกข้าง นี่มึงเนี่ย
พริกข้างพริกเครือ
แมน กับต้นมะเขือน้ำพ่อแม่พี่น้องนี่ดิต้นมะเขือนี่ก็อันสิบบาทคือกันต้นมะเขือนี่ก็ได้
สองถุง
อืม เขาเพาะขายพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งใจเอ้ยเฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดเกษตรไป
เขาเพาะขายนี่นะคะนี่นะคะ
ต้มหน่อไม้อัดเลย
ป้าออนก็เลยซื้อมานะคะนี่นะคะต้นมะเขือ
มาแข้งมันนั่นก็ปลูกไปมาแข้งนั่นบ่อึดเม็ดมัน
โอเคไหวนี่ไม่ไหว
หว่านไปเลย
เขาเพาะ เพาะอันละสิบบาทป้าออนก็ซื้อมาเนาะค่ะเนาะ
โอเคโอเค
แล้วจะเอามาลองปลูกลองดูพ่อแม่พี่น้อง
อืม
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโอ๊ยถ้าเจ้าปลูกหมดเนี่ยเจ้าได้ขาย เจ้าได้ขายวะค่อยเลยว่าซื้อมาปลูกไว้กินเนี่ย
ได้ยินไหม
ต้องปลูกห่างเมตรหนึ่งนะเมตรเมตรเมตรเลยเนาะต้นมะเขือน่ะ
อันนี้ก็อันนี้เขาเรียกต้นอะไรสุดสาคร
เวลามันเกิดพุ่มมา สะระแหน่สะระแหน่
สาระแหน่พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิบบาทคือกันพ่อแม่พี่น้อง
ผักสะระแหน่ บ่แม่นบ่แม่นคนสะระแหน่นะผักสะระแหน่
นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องกระเซ้าละสิบบาท
อืม แต่บ้านเฮาผักอีเสริม ไม่ใช่ผักสะระแหน่
เขามาขายตลาดนัดพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ผักอีเสริม ผักอีเสริมหรือคนไทยก็เรียกสะระแหน่ ผักแพ้วกับผักแพ้ว ผักไผ่เนาะ คนไทยก็เรียกผักไผ่หรืออะไรนะ
ซื้อต้นไม้มื้อนี้เบิดสองร้อยพ่อแม่พี่น้องปลูกลงไปค่ะ
โอ้ คือได้หลายแถวสองร้อย
ปลูกลงไปเออเพิ่นแถมให้เนาะเฮาซื้อสิบสิบสิบอันนั้นเนาะสิบอันนี้เนาะเออ
อืม
เพิ่นก็แถมให้สองอันนี่
อืม
พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเว้าดีดี มีชุดต้นในนายเอ้ยเออ
นี่เนาะเขาเพาะพันธุ์พวกนี้ขายเนาะ
เออเพิ่นเพาะขายเนาะเพิ่นมาขายตลาดนัด
ย่านแต่ย่านแต่บ่มีคนไปซื้อแค่นั้นแหละเขาก็แถมเนี่ย
แม่น เบิ่งพุ่นน่ะต้นพริกยอดพริก
คือเจ้าปลูกอันนั้นปุ๊บปั๊บอะไรเจ้ามาเพาะพันธุ์ขายเนี่ยเพาะพันธุ์พริกนี่ขายเนี่ย
อืม
ใส่ถุงแบบนี้
อืม
เจ้าก็ได้ขายบ่ต้องไปรอขายเม็ดมันดอก
อืม อืม
ขายแต่เบี้ย
อืม
เบี้ยมะเขือเบี้ยของพริก
ขายแต่เบี้ย
กินนะ
ก็ลงมาเที่ยวดิ วันหยุดอ่ะวันไหนอยู่ก็ลงมาเที่ยว
มันไปยากมันโควิดไงโควิด
โอ้ย เขาไม่ไม่ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้เขาไม่กัดกั้นแล้ว ขอให้ป้องกันตัวเอง
วันวันหยุดที่ไหนลงหยุด
หยุดวันอาอาทิตย์หนึ่งก็หยุดวันหนึ่งแค่นั้น
วันวันออฟ ออฟ วันหนึ่งเลย
เดี๋ยว
อ่า
พูดวัน
วันหนึ่งก็ซักผ้าซักอะไรก็หมดวันเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็ตรุษจีนเออตรุษจีนก็ได้ตรุษจีน
เออตรุษจีนอ่ะตรุษจีนวันที่สามเอ็ดอ่ะ
อืม
อ๋อ
เราก็ลาเพิ่มไปอีกวันหนึ่งไปเที่ยว
ตรุษจีนมาเลย
หนองใหญ่
โอ
จี้นเลยเพราะว่า
เบิ่งขนาดแล้วเนาะเจเนาะ
เอาเบิ่งเมื่อคืนนี่
ตรุษจีนไหว้อยู่ที่บ้านไหว้
โอ้ย
กินกันเมื่อคืนมันไปไง
เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันเขาเต้นด้วยกันเมื่อคืน
เพิ่นสำบายมึงเด้อพุ่นน่ะ เพิ่นกินเพิ่นเมื่อยเมื่อคืนน่ะเพิ่นมานอนเบิ่งคลิปอยู่พ่อแม่พี่น้อง
เนี่ย
จีนไหว้
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จริงลุงไม่ได้อยู่หรอกลุงขาย